คอมบังวะ วันนี้ จะมาแกะอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เพิ่งมาใหม่ค่ะ เป็นโอกินาวาของแท้ จาก ญี่ปุ่นนะคะ ของของจากโอกินาวาเลย ไม่ได้โกหกของแท้ค่ะ แมวดำภาษาญี่ปุ่นล้วนๆ เจ๊แกะเองเลย ลงทุนนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวลูกสาวลูกชายจะ ช้ำซะก่อน เราต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็ลงล่างต่อ นี่เราเปิดมาแล้ว เราเปิดมาแล้วเราจะเจอ เราเริ่มเจอลูกๆแล้วเดี๋ยว เขาเปิดนะ นี่ค่ะ แต่แล้ว ยัง ยัง เหรอ จานจานจาน โอ้ my god แล้ว จานจานจานดูนะคะ my god โอ้ baby my com นี่ค่ะ มาใส่เป็นมอสมาอย่างสวยงาม โอกินาวานะคะ ใส่เป็นมอสมาดูสิ น่ารักไหม ใบขาว half half moon โอเค ชิโร่ยสีขาวนะคะ สวยมาก ต้นมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดต้นนะ สวย สวยค่ะ สวย เจอกันที่เมืองไทยนะคะ